มาวันนั้นมาคนเดียว แล้วก็คุยกันสักพักหนึ่ง มาเอาเลขความฝันผมก็บอกว่ามันนี้เอาลาวด้วยไหม ก็โอ้ พอดีมาเขย่าซิมซีได้ห้าหกแล้วก็มองเห็นแก้มหลวงปู่เนาะตรงคิ้ว
ใช่ห้าหก
ครับเราก็เห็นห้าหก
โอ้หนูนุ่นลืมเลยนี่พี่ทัศน์
ครับ <laughs> ก็เห็นห้าหกตรงตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ริมแก้มของหลวงปู่พอดีก็นั่นแหละหลวงปู่ให้ก็เขย่าซิมซีได้ห้าหก
โอ
ก็ออ้กห้าหก
จริง
แล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่เห็นกับเทียน
เทียน
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
เลขเทียนหนึ่งห้า
ครับ ครับหนึ่งห้า
เทียนเห็นเป็นหนึ่งห้านั่นน่ะ
ครับ
เขียนเป็นหนึ่งห้าครับ
โอ้ชัดมากเลย เหมือนเหมือนมีใครเขียนไว้อ่ะ
เหมือน เหมือนเขียนไว้เนาะ
จ้ะ
แต่ปกติก็น่าจะไม่ใช่เขียนหรอกแบบนั้นถ้าเขียนก็ไม่อย่างนั้นหรอกเลขหนึ่งมันจะมี
หกอยู่ข้างล่างใช่ไหม
อืมหนึ่งห้าหกอ่ะพี่ทัศน์ หกอยู่ล่าง
บอกแล้วห้าหกวันนั้น
ค่ะ
หรือจะมาอีก
ไม่รู้อ่ะ
ซี เอ็ม ซี อะไรนะครับอ่ะ เอฟ ซี จะได้ ของแท้
เขย่าเซียมซีกับช่อง เมนิดครั้งแรก ช่องมณีครั้งที่สอง
ค่ะ
ช่องพี่คุมทรัพย์ประมาณครั้งที่ห้า เนาะครั้งแรก
แต่จะเข้า
กี่ ปีผมจำไม่ได้นะ
นารินกับ นารินกับแม่นิดดวงเฮงนี้ครั้งแรกเหมือนกันครับผู้ชม
ครั้งแรก
<laughs> ครั้งแรก
ขอให้ปังปังครับท่านผู้ชม รอลุ้นครับพี่ทัศน์
อันนี้น่าจะถนัดแล้วเนาะ
เซียมซีครับอ่า
ค่ะ
อันนี้ขอ เขย่าให้ออกสองเลย ให้ออกสอง
ให้ออกสองไม้
ครับถ้าออกหนึ่งไม้ก็จะจับปิงปองชุดนี้ถ้าออกสองไม้ก็คือจบข่าวเลย
ค่ะ ค่ะ
สาธุเราให้คุณเจ้าสมเตาเลี้ยวเด้อ โอ้กำลังอาศัยเราเอาทรงนี่ ก็สมเตาเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เอาหนึ่งเราเอาเตียงเจงเด้อนะครับนี่
ให้ให้ปูดึงออกตัวที่ถูกอ่ะเนาะ
ให้สามเลย
อ๋อตกมาสามเลยบาทเนี่ย
อ่ะโอเคพอดีครบ
มาแล้ว
หกเก้า
หกเก้า
หกเก้าอ่ะ
หกกับเก้า
วางนี่เนาะ
หกเก้ามา
ค่ะ
หกกับเก้า
เอาตัวไหนเนี่ย
แล้วแต่
อันนั้นหกเก้าอันนี้เจ็ดเก้า
อ๋อเหมือนกัน
แต่อันนี้อันนี้ลุงปู่ปิดไว้
ปิดไว้บ่เอาตัวที่ปิดดีกว่าเนาะ
ครับ เห็นแน่น
เอาตัวที่ปิดคว่ำไว้ นี่
หกหก
หกหก
ป๊าดหกหกกับหกเก้ามันตัวเดียวกันเลย
โอ้ทำไมมาแบบนี้เลย
หกเก้า
เจ็ดเก้าหกหกหกเจ็ดหก
หกเก้า
มีแต่
เจ็ด
หกเลย
มีแต่หกเลย
อ๋อไม่ใช่หกสี่
หืมหก
ชัดถือหน่อย
หกสี่เหรอ
สี่บ่
หกสี่หกหก หกเก้า
เอาชัดถือก็ได้ ถืออย่างทีละอัน
ใช่ไหม
ไม่รู้ถือตัวไหนดี
หกสี่บ่
อันทีละอันก็ได้
เอา เอาอันไหนนี่ เอาสองเนาะที่ที่ที่คุยว่าสองเนาะเอานี้เนาะ
อีเจ็ดเก้าเด้อไปทันเจ็ดเก้ามันไม่ใช่หกสี่นะ
เจ็ดเก้าป่ะ บอก
เป็นเจ็ดเก้า
เออเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าหกหกหกเก้า หก หก
เอาทั้งสามเลยเนาะ
หกเก้า เจ็ดเก้า หกหก อ๋อเลขมันก็คล้ายๆกันน่ะ
เขียนเขียนเขียนเลยกันเถอะ
ตัวเดียวกัน
เขียนก็ได้พี่ทัศน์เอาหมดเลยถ้าตกมาหมดแล้วน่ะ
ครับ
เพราะว่าพี่ทัศน์ขอแค่สองไม้
สองไม้
แต่ปูเพิ่มให้อีกตัวหนึ่ง
ปูปูแถมตัวนี้มาแล้วก็
แถมแถม คว่ำไว้เนาะ
กลับไว้ด้วยแบบนี้
ใช่ ปูคว่ำเลขไว้อะ
ครับ
แต่ตัวนี้หงายหมดเลยใช่ไหมคะนี่
ครับ
มันจะมาหกหก
ง่ายหมดเลย
ตัวความเป็นหกหกใช่ไหม
เจ็ดเก้า
ประกับ ประกับ
เก้าเก้า
เจ็ดเก้า ตัวที่คว่ำเป็นเจ็ดเก้า
ตัวความนะ อืมตัวที่ความเป็นเจ็ดเก้า
ตัวที่หงายคือหกหกกับหกเก้า
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสาม
วันนี้วัน
หกเจ็ด
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
หกหก หกเก้า
มันมันมันเรียงเรียงอะ
มาวินพารวยแม่นิด
เรียงครับ
ถ้าพูดไปอะเนาะพี่ทัศน์
ครับถ้าถ้าพูดจริงๆก็คือหกทั้งหมดเลยข้างหน้า
ค่ะ
หก
ทั้งหมดเลยเนาะ
ครับเดี๋ยวเก็บหลักฐาน
เขียนแล้วไม่เป็นไรค่ะเก็บเลย
ทางเดียวพอจบข่าว
ไปเที่ยวต่างประเทศ
สามมิถุนาสองห้าหกแปด
ค่ะ เพื่อนบ้านเนาะพี่ทัศน์เนาะ
ครับวันนั้นออกหกห้าวันนี้น่าจะมาล่างเนาะหกหก
หกหก
สาธุสาธุ
พอวันนั้นออกบอกหลวงปู่ว่าสองก็คือตัวนี้กับตัวนี้พอลงมาสามเลขนี้หลวงปู่ประกับเอาไว้คือคว่ำภาษาหลวงปู่บอกว่าประกับ
ความ เป็นเลขล่างก็ได้นะ
ประกับประกับถ้าประกับภาษาเขมรก็คือเก้าอีกนั่นแหละประกับตุกแต่ถ้าถ้าประกับแบบนี้น่าจะออกเนาะเพราะหลวงปู่ปิดแล้วเราก็เปิดมามีแต่หลักหกทั้งหมดเลยอันนี้หกก็ได้เท่ากับหกเจ็ดหกหกหกเก้า
ค่ะพี่ทัศน์ก็แบบหลายช่องอะเนาะ ค่ะก็ถ้าพูดเยอะเสียงมันจะแทรกกันอะนะเอฟ
ครับ
ซี ก็เลยงวดที่ผ่านมานี่คือได้เต็มๆเนาะ
ครับ
แต่เมื่อกี้พี่ทัศน์บอกปู่ว่าขอสองไม้
คอสองไม้
แต่มันตกมาสามอะ
แต่หลวงปู่แถมให้มาหนึ่งไม้เป็นสามไม้
เนาะ
ถ้าอันนี้พูดไปกลัวเลขเยอะถ้าผมตามความคิดเห็นของผมคอสองได้สามก็คือสองสาม
อืม
ครับสองสามจำไว้เด้อ
อันนี้ความไม่เราไม่ได้เขียนเนาะ
ไม่ได้เขียนครับ
ความคิดของพี่ทัศน์
ครับความคิดของผมแต่ผมชอบเจ็ดเก้า
ค่ะ อืม
ที่หลวงปู่ความไว้
ความไว้อะเนาะ
ครับ
เพราะว่าขอแค่สองไม้อะแต่ว่ามันตกมาสามอะ
ครับ แต่ท่านให้สามไม้
สามไม้ก็อันอันตัวอันตัวที่เจ็ดเก้า
สามไม้ยี่สิบ ครับ
คือคือคือคว่ำอะเนาะตัวเลขคว่ำ
ครับความเจ็ดเก้า
ตัวที่หงายก็คือหกหกกับหกเก้าอะเนาะ
ดูก่อน
หกหก
หกเก้ากับหกหกหกเก้ามาก่อน
หกเก้ามาก่อน
ครับแล้วก็หกหกที่สองแล้วก็ที่สามหลวงปู่กลับไว้
อืมคว่ำไว้เนาะ
ก็คือตัวนี้
คว่ำเลขไว้นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะก็
ก็เขียนตามลำดับ
ถ้าถ้าพูดถึงแล้วอาจจะเป็นปริศนาของปู่ก็ได้เด้อนี่
ครับถ้าปริศนาหลวงปู่คือสองสาม
สองสามด้วยบ่
ครับ
หรือจะเป็นเจ็ดเก้าที่ปูคว่ำไว้
ครับ ก็คือผมชอบเจ็ดเก้าแหละ แต่ปริศนาหลวงปู่ขอสองได้สามก็คือสองสาม
อืม
ครับ แต่มันเยอะไป
ค่ะ เยอะไปบ่
ก็สองสามก็ไม่เยอะหรอก
เออเดี๋ยวก็จะหาว่าเยอะไปอะเนาะ
ครับ
แต่สำหรับอันนี้คือความคิดของหนูเนาะ
ครับ
พี่ทัศน์ว่าเป็น
ปริศนา
ปริศนาก็คือสองสาม
ครับ
แต่หนูคิดว่าปริศนาปูก็คือเจ็ดเก้าเพราะว่าปูคว่ำไว้อะ
เจ็ดเก้า ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่เนาะ
ตามความคิดเห็น
ความคิดเห็น
ครับ
นะคะ
แต่ปกติผมขอสองออกสามเนาะเราก็เอาทั้งสาม
ค่ะ
แต่ถ้าเราจะเอาทั้งสองก็คือเหมือนเราลำเอียง
ค่ะ
ครับ ก็เลยเอามาทั้งสามเลย
เอา ทั้งหมดเลยเนาะ
ครับ ก็คือก็ไม่เยอะหรอกเลขมันเบิ้ลหนึ่งก็เท่ากับสองเลขนั่นแหละ
ค่ะ
หกเก้าเก้าหกเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแล้วก็หกหก
ค่ะ แล้วเห็นที่หน้าผากของปู่อีกเนาะวันนั้นอ่ะ
วันนั้นเห็นตรงตรงนี้ห้าหก
ห้าหกโอ้โห ค่ะ
ครับหน้าผากหลวงปู่เลยตรงจอมด้วย
ค่ะ
คิ้วเขาเรียกหางคิ้ว
หางคิ้วอะเนาะ ค่ะ
ครับ ก็เห็นห้าหก
เต็มเต็มเลย
แต่วันนี้ก็ไปเห็นในเทียนเนาะอันนี้ตามตามที่เราเห็นก็คือหนึ่งห้า
จ้ะ หนึ่งห้าตามที่เราเห็นในเทียน
ครับ แต่เขย่าเขย่าเซียมซีถ้าเราพูดไปมันเยอะเราเอาเฉพาะเขย่าเซียมซีแต่ถ้าปริศนาหลวงปู่ข้อสองได้สามอันนั้นก็แล้วแต่
ค่ะ พอ
เอฟ ซี ชอบคือสองสาม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ มาตามให้เด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะ กับเพื่อนบ้านเย็นนี้กับพี่ทัศน์นะคะ
ครับ เดี๋ยววันพุธ
พาไปเที่ยว
<coughs> ถ้างวดนี้ถูกไม่ถูกก็ให้เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่จะจับดึงออกตัวไหนเพราะผมเป็นคนเขย่าก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่หรอกเพราะผมไม่ค่อยได้เขย่าอันนี้ครั้งที่สองกับช่องมณี
ค่ะ
ครั้งที่ห้ากับช่องที่ผมซับพญานาคแล้วก็ครั้งที่หนึ่งก็
แม่เน็ต
ช่อง เมนิดแล้วก็ที่นรินทร์
ค่ะ
ครับ ถ้าโอ้ถ้าพูดไปเลขเยอะ
เลขเยอะ
เอาแค่นี้แหละอันนี้ก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ซี ที่ให้ติดตามคือติดตามคุณคุณทัศน์ไว้สักสามงวด ถ้างวดหนึ่งถูกงวดที่สองอันนี้ก็ไม่แน่ใจแต่ผมชอบเจ็ดเก้าแต่ปริศนาหลวงปู่สี่สองสามอะไรอันนี้ก็ขอขอบคุณเอดมินที่มากระท่อมละสังขารตามให้
ค่ะ <chuckles>
เอฟ ซี
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมนี้เลขนี้ถ้าไม่หลุด
ค่ะ
งวดนี้ก็ชอบตัวไหนก็จับตัวนั้น
เป็น ค่ะ
ถ้าผิดก็ขออภัยเอาใหม่วันพุธ
ค่ะ
กับวันศุกร์อันนี้ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ค่ะขอบคุณพี่ทัศน์มากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ